สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่ร่วมกันศึกษาอนุรักษ์และเก็บสะสมพระเครื่องวัตถุมงคลเครื่องรางของขลังของประเทศไทยนะครับวันนี้ผมศาลาพระเครื่องครับ เป็นเซต box สุดท้ายนะครับที่สัญญากันไว้นะครับก็จะ จบสัญญากันแล้วนะครับก็คือ อ่าเป็นเซต box ของเป็นกล่องชุดของ อ่าหลวงพ่อปานนะครับ ที่เป็นแบบพระยุคใหม่ๆนะครับซึ่งจับต้องกันได้นะครับตามสโลแกนของช่องนะครับมี หลักร้อยพุทธคุณสูงหลักพันพุทธคุณสูงนะครับ ซึ่งอันนี้ผมก็คิดอยู่ตั้งนานว่าผมจะจำแยกยังไงอย่างนี้นะจะถือว่าเป็นหลักร้อยหรือหลักพันดีนะครับเพราะว่าองค์พระยังหลักร้อยนะครับแต่ว่าพอรวมเป็น box set เนี่ยก็เป็นหลักพันได้เหมือนกันนะครับแต่ก็เอาเป็นหลักร้อยแล้วกันเพราะว่าบางที คนที่อ่า สำหรับพี่ๆที่แบบอยากจะห้อยอาราธนาอาจจะไม่ได้อยากได้ทั้งชุดนะครับอาจจะได้อยากได้เป็นองค์นะครับก็เป็นองค์ละร้อยอยู่นะครับก็เลยขออนุญาตเป็น หลักร้อยพุทธคุณสูงอยู่นะครับ ก็สำหรับอันนี้นะครับเป็นรุ่นปีสามหกนะครับ รุ่นปีสามหกเนี่ยจริงๆผมเคยทำ คลิปไว้เหมือนกันเนาะเรื่องแบบว่ารายละเอียดวิธีการสร้างนะครับเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ด้านหลังแล้วกันนะครับ ก็สำหรับรุ่นนี้นะครับ กล่องผมเปิดได้ใช่ไหม ชึบนะครับด้านหลังกล่องก็ไม่มีครับมาถึงก็มาหลังกล่องเลยครับ <laughs> แล้วก็เคี้ยวก็จะเป็นรุ่นใหม่ละนี่นะครับปีสามหกก็จะเป็น ตัวสลักแบบที่เราคุ้นเคยนะครับสลักเปิดอย่างนี้เนาะ แต่อันนี้มันหักนะครับเขี้ยวมันหักอยู่นะครับถ้าใครดูรีวิวสามกล่องก็ คงจะได้เห็นกล่องนี้ไปแล้วแหละจริงๆผมก็มีแค่อย่างละชุดแหละครับไม่ได้มีอะไรมากขนาดนั้นนะครับแล้วก็ ที่หน้ากล่องเนี่ยนะครับก็จะเขียนว่าพิธีพุทธาภิเษกนะครับเสาห้า นะครับพระครูวิหารกิจจา นุถานุการนะครับ ขออภัยนะครับพระครูวิหารกิจจานุการนะครับ หลวงพ่อปานโสนันโทนะครับวัดบางนมโคอำเภอเสนาจังหวัดอยุธยานะครับ ยี่สิบเจ็ดมีนาคมสองพันห้าร้อยสามสิบหกนะครับ ซึ่งเนี่ยผมก็มีข้อสงสัยแล้วผมก็ยังหาข้อมูลไม่ได้นะต้องขออภัยจริงๆนะครับก็ถ้าใครรู้ข้อมูลก็ช่วยแชร์ลงมาหน่อยแล้วกันนะครับว่า เอาจริงๆอ่ะ ปีสามสามเนี่ยควรจะเรียกว่าสู่มาตุภูมิหรือสู่พุทธภูมิดีนะครับเพราะว่า ปีสามหกเนี่ยครับ นี่ผมเปิดฝากล่องแล้ว <laughs> ซึ่งกล่องเขี้ยวหักนะครับไม่ต้องตกใจนะครับมันเป็นกล่องจริงต้องมีเขี้ยวเปิดได้แค่เก้าสิบองศาเนาะ ซึ่งเนี่ยครับ โอ้เอาไม่ออกนะครับขออนุญาตครับชื่อเหมือนเดิม อันนี้มาเป็นอย่างนี้เลย <laughs> ซึ่งอันนี้เนี่ย นั่นเขียนว่าสู่พุทธภูมินะครับ นี่นะครับ เขียนด้านบนนี้เนาะใช้นิ้วชี้นะครับ สู่พุทธภูมินะครับวัดบางนมโคปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก นะครับ แต่ กล่องของ กล่องของปีสามสามนะครับเดี๋ยวผมให้เอามาให้ดูนะเดี๋ยวให้ดูนะ กล่องของปีสามสามอาจารย์เขียนว่า สู่พุทธภูมิปีสามสามนะครับ แต่จริงๆนี่มันปีสามสามเนี่ยที่องค์พระเขียนว่าสู่ มาตุภูมินะผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับเดี๋ยว ถ้าใครรู้ก็ลงข้อมูลแจ้งไว้ให้หน่อยแล้วกันนะครับ สำหรับรุ่นนี้เนี่ยมีข้อมูลแล้วครับก็คือดีใจกับผมเลยครับมีข้อมูลละก่อนหน้านี้ปีหนึ่งหนึ่งปีสามสามผมไม่ได้มีข้อมูลชัดเจนนะครับแต่ว่า พอมาปีสามหกยังมีข้อมูลแล้ว นะครับ ประวัตินะครับพระพิมพ์ พระพุทธเจ้าประทับสัตว์ด้านหลังยันเกราะเพชร รุ่น สู่พุทธภูมิปีสามหกนะครับ เป็นเป็นพระที่มีการผสมชนวนมวลสารเก่าของหลวงพ่อ ด้านหน้าองค์พระเป็นพระ ทรงสัตว์และส่วนด้านหลังเป็นยันเกราะเพชรที่เป็นยันอันเลื่องลือระบือนามว่าศักดิ์สิทธิ์ของหลวงพ่อ พระหลวงพ่อปานรุ่นเก่ามีราคาสูงมากจึงสามารถใช้รุ่นนี้แทนได้ปลุกเสกณวันเสาร์ห้า วันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยสามสิบหก จัดสร้างโดยพระครูวิหารกิจจานุยุต ในวงเล็บอุไรกิตติสาร เจ้าอาวาสวัดบางนมโคโดยมีพระเกจิร่วมปลุกเสกมากมายอาทิเช่นหลวงปู่ทิมวัดพระขาวหลวงพ่อแม้นวัดหน้าต่างนอก หลวงพ่อเพิ่มวัดป้อมแก้วหลวงพ่อพูลวัดบ้านแพน พระครูวิหารกิจจานุยุตในวงเล็บอุไรกิตติสารเจ้าอาวาสวัดบางนมโค จังหวัดอยุธยาหลวงพ่อมีเขมธรรมโมวัดมารวิชัยอยุธยาพระครูกิตติธรรมธาดา ในวงเล็บเจ้าอาวาสวัดเจ้าแปดทรงไตรจังหวัด อยุธยา หลวงพ่อเมี้ยนวัดโพกบเจา ส่วนมวลสารที่ผสมได้แก่พระเนื้อดินที่หักชำรุดของหลวงพ่อปาน พระเนื้อดินที่หักชำรุดของหลวงปู่ยิ้มวัดเจ้าเจ็ดนอก พระกรุเนื้อดินต่างๆที่หักชำรุด พระที่หักชำรุดของหลวงพ่อเล็กวัดบางนมโคและมีการผสมพระเนื้อดิน รุ่นสู่ มาตุภูมิปีสามสามที่หักชำรุดโดยมี การอุดผงเก่าด้วยผงของหลวงพ่อปาน ผงเก่าหลวงพ่อเล็กโดยผงเก่าที่อุดเนี่ยครับจะเป็นผงเก่าของหลวงพ่อปาน ผงเก่าของหลวงพ่อเล็กวัดบางนมโค ผงพุทธคุณเขียนลบตามสูตรหลวงพ่อปานของหลวงปู่ฤาษีลิงดำ ซึ่งอ่าแล้วก็ผงหลวงปู่ดู่วัดสะแกผงหลวงปู่ทิมวัดพระขาวนะครับ ก็จะเห็นว่าข้อมูล เนี่ยค่อนข้างจะมีรายละเอียดต่างกับรุ่นอื่นนะครับถ้าใครชอบแบบเชิงข้อมูลแบบพระมีประวัติชัดเจนก็แนะนำรุ่นนี้นะครับปีสามหกนะครับ รุ่นนี้เนี่ยก็ ที่เห็นนะครับ นี่นะครับ หกพิมพ์นะครับ มีขี่นกขี่ปลานะครับผมไล่อย่างนี้ครับ ขี่นกขี่ ขี่นกขี่หนุมานขี่ไก่นะครับขี่ครุฑขี่เม่นขี่ปลานะครับซึ่ง จริงๆก็จะมีพิมพ์คล้ายๆปีสามสามครับมีพิมพ์หลวงพ่อปานวัดบางนมโคด้วยนะครับซึ่ง ใน box set เนี่ยในในกล่องชุดเนี่ยก็จะไม่ได้รวมพระพิมพ์หลวงพ่อปานมาด้วยนะครับ ก็พระมีทั้งเนื้อดินอุดผงด้านบนนะครับแล้วก็มีพระเนื้อผงด้วยนะครับเท่าที่ผมเคยเห็นเนาะ ทีนี้เรามาดูองค์พระกันเลยดีกว่า โอ้โหแกะยากอีกแล้วนะครับคือฟองน้ำอันนี้ก็จะเป็นฟองน้ำเป็นแบบยางอัดแล้วนะไม่ได้เป็นแบบกระดาษแบบปีสามสามนะครับ แน่นมาก นี่คือผมได้มาแล้วผมก็เก็บเลยผมไม่ได้ เปิดดูเลยอะ องค์ริมนี่จะชอบแน่นตลอดนะผมก็ไม่เข้าใจเหมือนว่าทำไมปกติองค์อื่นลงไปแล้ว ยังไม่ออกเลย อ๋อพระท่านหนามากนะครับก็เลยยากหน่อย เออแล้วรุ่นนี้ทำไมก็ไม่รู้ครับต้องแบบพระต้องหนาตลอดเลยนะครับ เนี่ยดูความหนาดิ หนาเตอะ <laughs> นี่เป็นพิมพ์ขี่นกนะครับ เป็นฐานสามชั้นผมไม่แน่ใจว่าถ้าเปรียบเทียบกับหลวงพ่อปานวัดบางนมโคจะถือว่าเป็นนกอะไรฐานเฉียงเปล่าไม่รู้จำไม่ได้เหมือนกันนะครับ ด้านหลังนะครับ ก็จะเป็นเขียนว่า สู่มาตุภูมินะครับบรรทัดบนวัดบางนมโคแล้วก็ยันเกราะเพชรนะครับแล้วก็ปีสองพันห้าร้อยสามสิบหกนะครับ ข้างค่อนข้างหนานะครับ มาดูเนื้อดินกันดีกว่าครับเนื้อดินที่ว่ามีผสมมวลสารเก่าค่อนข้างเยอะนะครับ อันนี้เป็นดินแบบโซนละเอียดเลยนะครับโซนกรอง ดินกรองมานะครับเลยเนื้อจะละเอียดนะครับ เพราะอย่างนี้เวลาใช้เนี่ยเนื้อจะจัดสวยดีนะครับ แต่ก็ไม่ค่อยเจอ พระรุ่นนี้สภาพใช้เท่าไหร่ครับนี่นกเหมือนคาบอะไรมาอีกแล้วแต่ไม่ใช่พิมพ์นะเป็นแบบ ร่องรอยนะครับ นี่ผมจะไม่ได้ลงรายละเอียดอะไรมากเท่าไหร่นะครับเพราะว่าจริงๆมีคลิปที่ทำละเอียดไปแล้วเนาะ นี่องค์พระหนามากเลยนี่หน้าเมื่อกี้ถอดไม่ออกนะครับ จากกล่อง นี่ครับผงอุดก็เป็นผงอย่างนี้ครับ เทาๆอมชมพูนะครับแล้วก็มีเม็ดดำๆเม็ดขาวๆลอยๆอยู่นะครับ มีหลายคนบอกส่องให้นานหน่อยนะครับนี่ครับนานหน่อยนานให้ครับ <laughs> ทำให้ทุกอย่างครับศาลาพระเครื่อง นี่ครับจกเดิมๆนะครับ ขออนุญาตวางยังไงดีข้างนอกก่อน นะครับ ต่อไปพิมพ์หนุมานครับ ธรรมดาถ้าไม่ได้ถ่ายคลิปผมก็คงไม่ได้จับหน้าพระขนาดนี้นะครับแต่ว่า <laughs> อย่าดุผมนะครับผมกลัว แต่นี่คือแบบรีบจริงๆนะครับก็เลย ไม่อยากให้คลิปมันยาวเกินไปนะครับ เราก็อยากให้แบบว่าเปิดดูพร้อมกันเลยอย่างเงี้ยครับผมก็ไม่มีเตรียมไม่มีอะไรเลยนะครับในนี้พิมพ์หนุมานนะครับ จะเป็นหนุมานใหญ่ทรงเครื่องอีกเช่นเคยนะครับเหมือนปี สามสามเนาะ ด้านหลังเหมือนกันนะครับ สู่พุทธภูมินะครับวัดบางนมโคปีสามหกนะครับ ก็ผงอุดนะครับ มาดูกัน เฮ้ยเหมือนจะมีเหมือนองค์พระจะมีหน้าตาไหมอ่ะไม่แน่ใจนะครับ เหมือนมีตา กับปากโผล่มาเหมือนกันนะครับ ดูผงอุด เห็นไหมครับผงอุดก็จะเป็นโซนเดียวกันหมดนะครับ ส่วนเชิงลึก ยังไงเนี่ยผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับหมายถึงว่า ทำไมชื่อรุ่นถึงได้สลับกัน ระหว่าง ปีสามสามกับปีสามหกอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ก็ ผมก็รู้สึกว่าเป็นพระดีผมก็เก็บตลอดนะครับถ้าเจอแบบ ราคาได้โอกาสเหมาะนะครับก็จะ เก็บตลอดนะครับ นี่ครับ วางนี้ก่อนนะ ต่อไปไฮไลท์นะครับเอ๊ะไปองค์อื่นก่อนแล้วกันเนาะ อันนี้องค์เล็กนะครับ เป็นขี่ครุฑนี่องค์เล็กองค์บางนะครับ ครุฑก็จะองค์สวยๆครุฑจะมีหน้าอย่างนี้ครับ นี่ เป็นครุฑใหญ่ทรงเครื่องนะครับ ด้านหลังก็จะเหมือนกันนะครับ สู่พุทธภูมินะครับวัดบางนมโคปีสามหกยันนี้ตื้นมั่งชัดมั่ง แล้วแต่องค์นะครับ อ่าองค์นี้ ทำไมอุดเป็นแบบนี้ล่ะ <laughs> เน้นอันนี้เป็นผงด้านในแล้วนะครับตัว อุดบนหายไปนะครับ ด้านในก็จะเป็นอีกอุดหนึ่งครับคือธรรมดาหลวงพ่อปานก็จะมีอุดผงพุทธคุณข้างในนะครับแล้วก็ อุดด้วยปูน ผสมอะไรสักอย่างในด้านบนอีกทีนึงครับเขาเรียกจุกจุกอุดนะครับอันนี้จุกอุดหายไปนะครับ มีมาขี่เม่น เป็นเม่นอ้วนเหมือนเดิมนะครับ ที่เคยบอกไว้นะครับคำว่าเม่นอ้วนเนี่ยคือไม่ใช่ตัวเม่นอ้วนอย่างเดียวนะครับ คือองค์พระก็จะอ้วนด้วยเนี่ยผมเทียบให้ดูนะ เห็นปะองค์พระก็จะอ้วนด้วยนะครับอันนี้คือเขาล้อพิมพ์หลวงพ่อปาน ที่ทันหลวงพ่อปานเลยนะครับ ข้างก็จะหนานะครับ ลองในด้านข้างมาองค์นี้ ประมาณนี้ครับ นี่องค์นี้จุกอุดยังอยู่เห็นไหมครับถ้าเป็นจุกอุดจะเป็นอย่างนี้ครับ ถ้าเป็นผงด้านในก็จะเป็นผงขาวๆอย่างนี้ครับ ไปอย่างรวดเร็วนะครับเพราะว่า มีหลายคนบอกว่า <laughs> มันยาวไปหน่อยคราวที่แล้วนะครับ ก็พิมพ์ขี่ปลานะครับ พิมพ์ขี่ปลานี่เป็นอีกพิมพ์หนึ่งที่ผมชื่นชอบนะครับ ของปีนี้นะครับ หมายถึงว่าของปีสามหกนะครับ นี่องค์พระคล้ายๆมีหน้านะแต่ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะถ้าใครรู้ช่วยบอกผมด้วยนะครับคอมเมนต์บอกก็ได้ครับ เนี่ยปลามีหน้า มีเกล็ดรายละเอียดเนี่ยชัดเจนนะครับมีครีบ มีเส้น ครีบอะไรครบนะครับ นี่ด้านหลังกดชัดนะครับพุทธภูมิ วัดบางนมโคครับยันเกาะเพชรแล้วก็ปีสามหกนะครับของอุดอันนี้เป็นไงมั่ง โหนี้จุกเกือบหายหมด นะครับ ชุบ ไม่โฟกัส ส่วนปีสามหกเนี่ยผงอุดก็ เหมือนหลวงพ่อปานเลยครับคือถ้าผงอุดไม่อยู่ครบเนี่ยก็ ราคาหายไปแบบ เหลือแบบ ไม่กี่เปอร์เซ็นต์นะครับคือหายเกินครึ่งแล้วกัน นะครับ ยังไงต้องดูผงอุดให้ ให้เดิมๆให้เก็บเดิมๆครับ แล้วก็องค์สุดท้ายครับไฮไลท์สุดนะครับ พิมพ์ขี่ไก่ ออกยากเหมือนกันนะครับแต่องค์นี้ไม่ได้หนา นี่ครับขี่ไก่ ก็เป็นไก่อันนี้เป็นไก่หางพวงแน่นอนครับ เป๊ะๆครับ หันขวา ตรงนี้ถือว่ากดชัดมากนะ พุทธภูมิ สู่พุทธภูมิวัดบางนมโคปีสามหกนะครับ อ่ามีผงอุดขาว <laughs> ส่วนใหญ่ผมจะเก็บผงอุดที่ มีจุกมากกว่านะครับคือต่อให้อุดล้นอุดอะไรหมายถึงว่าอันนี้อุดล้นขึ้นมาก็ตามแต่นะครับแต่ผมก็จะเก็บ เก็บไอ้ที่แบบว่ามีมวลสารมากกว่านะครับแต่จริงๆก็แล้วแล้วแต่ใครชอบนะบางคนก็ชอบแบบว่าเฮ้ยแต่ผงพุทธคุณล้นๆยังไงก็ดีกว่าอะไรเงี้ยครับอันนี้ก็ก็แล้วแต่ชอบเลยนะครับ แล้วแต่ชอบว่าชอบแบบไหนโซนไหนนะครับ ได้ทั้งสองแบบ คือขอให้ผ้าสมบูรณ์ไว้ก่อนนะครับคือ เห็นเป็นสีขาวก็ต้องแบบแห้งนะดูนะ ต้องมีความแห้งเก่าอยู่นะครับ นี่คือ ผมมาแกะดูสดๆเลยนะไม่ได้เตรียมอะไรเลย นะครับก็เลย จะมาลักษณะนี้ครับ ก็สำหรับวันนี้ผม ศาลาพระเครื่องก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ครับ ท่านใดชอบใจหรือว่า อยากรู้ข้อมูลอื่นลองไปดูคลิปเก่าๆของผมนะผมก็มีทำแชร์ไว้หลายคลิปเหมือนกันนะครับ ก็สำหรับวันนี้เพื่อไม่ให้คลิปมันยาวไปนะครับก็ผมศาลาพระเครื่องขอกลับ จบแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับสวัสดีครับ